พากันกินข้าวแล้วมาโพกันหยังอยู่นี่ เอาคือเป็นหนึ่งกับยังซี่ มาเฮ็ดอีหยังกันลูกพ่อ
มาเขื่อนอุบลรัตน์
อ่าเป็นบรามาโลก
<laughs> พากีวีมาบัดนี้
มาดูให้ดูค่ะ
กีวีบ่ได้มาน้ำหมู่บ่ได้มาน้ำพ่อกับแม่
มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ก็เลยพามาพามาอีก
ตอนเด็กๆนะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปย่างเบิ่งบัดนี้กีวีกีวีตัวนำเที่ยวกีวีพามาแหม
นะ
นี่จังสีจังเห็นป้ายชัดเจนเนี่ยพ่อกับลูก
นะ พูดอีกทีสิ
คน กีวีพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเขื่อนมื้อนี้ได้ไปใส่มาใส่อยู่พากันมากินเนาะ เข้าห้องน้ำแล้วก็มากินต่ออีก
อันนี้จักบาท
มาเบิ่งป้ายตัว ไปฟ้าไปจ่ายฟ้าเลี้ยง
อุจจาระ
โอ้ยมาใหญ่แท้ต้นไม้ต้นเนี่ย กีวีกอดกันนะลูกหุ่มบ่ โอ้ย ฟาดใหญ่ค่ะอีหลี โอ้ยเป็นบ้าจูบต้นไม้บัดนี้เอาจูบไหม จูบต้นไม้ไหม กีวีกับจูบ <laughs> เอาพอจูบข้างนี้ลูกจูบข้างนี้เอาหนึ่งสองสามข้างไว้ ข้างไว้โอ้ยเป็นบ้าจูบต้นไม้บอกให้จูบกับจูบอีหลี <laughs> พากันมาเป็นบ้าอยู่ข้างเขื่อนพ่อกับลูก ไป
ใหญ่
ฝุ่น
ใหญ่มาก
ฝุ่นสันเขื่อนฝุ่น เป็นจะเอาสารมาปูนอนเล่นนะฮะไป ในที่สุดเราก็ได้มาชมแล้วทีนี้ มาทางนี้ก่อนก็ได้กิวี่ ไป เดี๋ยวเจ้าจะลงไปทางนู้น พาลูกลงไปทางโน้นหน่อย ชมวิว เฮ้ยค่ะขนาดไป
แต่เอาน้ำเย็น ร้อนจ้า
มาชมอีกแล้ว โอ้ยสามพ่อแม่ลูก
ต้อง
ชมเขื่อนชมเขื่อนนั่นไง หันหน้ามาทางนี้นั่นไงเขื่อน <laughs> กีวีพามาชมเขื่อนมือนี่ มือนั้นแม่กับพ่อมาสองคน ลูกก็ได้มา มือนี่พาลูกมาบัดนี้
นี่เหรอ
แดดมากับมาแดดฮ้อน
ที่อยู่ในโลก
ฮ้อนฮ้อนเอาเอา น้ำลดลงอีกแล้ว ตอนนั้นร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้เลยเลยเจ็ดสิบ เลยเจ็ดสิบแปดลงมาย้อนลงมา
ถ้า
ต่ำลง
ถ้าหนึ่งร้อย
เดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
คุณแม่ถ้าหนึ่งร้อยล่ะ
หนึ่งร้อยก็แห้งคักแล้วลูก อันนั้นน่ะเกาะกลางน้ำ ตรงที่มีต้นไม้อยู่กลางน้ำเขาเรียกเกาะกลางน้ำตรงนั้นมันเป็นโนน น้ำไม่ท่วมน้ำท่วมไม่ถึง ต้นไม้มีชีวิตอยู่ได้น้ำไม่ท่วม
เรียกว่าโอ้ย ล่มเอ้ยล่มขอบคุณนะ ล่มอย่างนี้อย่างนี้นะ
<laughs> พี่วี่ไปไหนอีก
แพครับ
ไปดูแพ
ลดลงจากที่มันเต็มอ่ะเยอะอยู่คือขอบบนนั้นน่ะ
ใช่ขับชมน้ำไง ออกออกชมน้ำเขื่อน
คุณแม่ ลึกไหมอ่ะตรงแพนั้นน่ะ
ลึก
ตรงแพเรือน่ะ
ลึกลึก ร้านอาหารเรือนพานคำ ต่อไปเราจะลงไปชมแพ เอาอ่านก่อนอ่านก่อนเขาให้ทำยังไงอ่านว่ายังไงลูก อ่านดูสิ ปอโอโป โปไม่ตี
โอ้
โป
รับ น้ำ
น้ำอะไร น้ำหนัก
น้ำหนักได้ยี่สิบคน
เออ เราครบยี่สิบไหมเรามากี่คน
อุ้ยมีปลาด้วย
กีวีเรามากี่คนลูก
สาม
สามคนรับได้ไหม
รับได้
ไม่ถึงยี่สิบเนาะ
ฮะ
ไป
อุ้ยมีปลา ลงจากน้ำ นี่น้ำเย็น
ปลาเยอะจังเลยริมนี้
น้ำเย็นจัง
น้ำไม่ลึกริมนี้น้ำตื้นๆ ปลาเต็มเลยริมนี้ ถ้ามีคลื่นเนาะมันถึงจะน่ากลัวเนาะ ตอนนั้นกีวีมามีคลื่นเนาะ ใช่ไหม
ลึกจัง นี่ล้ออะไรอ่ะ
ล้อไม่ให้มันจม
ลึกจังเลยตรงนี้ รู้สึกว่าเวียนหัวแล้ว
สวยไหมกีวีก็จะเดินไปเดินมาสิลูก โอ้ยนั่งพักผ่อนอุ้ยปลาปลากีวี่ <laughs> ปลาดิ้นอยู่หิมนี่หิมก้อนหินเนี่ย
นี่เหรอ
ระวังลื่นตกน้ำนะลูก
เอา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 เชือกมา
นั่งเล่นนั่งเล่นหิมเขื่อน กีวี่ไปยังอ่ะลูก
ดู
ฮะ
ดู ค่ะ
ดูปลา เอาเข้ากันเมื่อกันนะ พ่อกีวีโรงเรียนมายังบ่ได้นอน
ตุ่ม
เริ่มจะเป็นลมแล้ว นั่งพักจะข้าวก่อน
ปล่อยเจอกัน
ปูนี่ด้วย
มื้อนี้เป็นมื้อที่พากีวีมาเปิดหูเปิดตาหลังสอบเสร็จ
นะ ปูนี่ด้วย โอ้ยผีนกมากินน้อง
พี่นกกีวีไปเทน้ำเต็มได้ยังด้วย
นี่คือที่ผี
นกพิราบพี่นกนกพิราบ
แม่แห้งหิวน้ำ
ตกจะตกน้ำเนอะ
ตกน้ำแม่เอาบ่ทันเด้
นั่นนั่น
ทำไมไม่เห็น
เขื่อนอุบลรัตน์ประจำจังหวัดขอนแก่น ผลิตน้ำประปาผลิตไฟแต่ เป็นตำรวจ <laughs> เงาตุกสุกอยู่ปานไก่ตายภาค
เออ จุดปูนี่เด้อ
โอ้ยยากน้ำแต่หลวงปู่หลวงอย่างอยู่นี่
งามหายงามขาด งามหายงาม
เรือ เรือกฟผ.การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บรรจุผู้โดยสารได้ยี่สิบคน ลิงจุผู้โดยสารได้ยี่สิบคนนะนี่ลูกคันนั้นน่ะ คันนั้นน่ะคันที่แม่ถ่ายอยู่เนี่ย
ลอยเท้าอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนแพ
พ่อจะอุ้มไม่ไหวแล้ว
ข้างบนก็เป็นอาหารร้านอาหาร ย่างลงมาข้างล่างแต่ว่านั่งเล่น
ตอนเด็กๆที่พ่อพ่อตอนมานะ
นี้จะไปดี
ปลามันมารอกินอาหาร คนมาให้อาหารตรงนี้ ไม่น่าหรอมันมาเต็มเลย
รู้สึกเสียว ตัวอะไรน่ะปลาฉลาม
ปลา ปลาธรรมดานี่แหละ ปลาน้ำจืดนี่แหละ
อะไรนะ
น้ำใสหรือเปล่า น้ำมันสีอะไร
มันสีเขียวเขียว
สีเขียวๆเหรอ
วันนี้บ้านเราใช้น้ำที่เขื่อนนี้ใช่ไหม ตอนนี้ วันนี้นะผมก็กระโดดครับ
อ๋อเนี่ยเต็มเลย
ไม่ซื้อหน่อยเลยไม่ซื้อ
อุ้ยตัวนี้นี่นี่ตัวใหญ่นะ
นะ เอ้ยมื้อนี้ พากีวีมาเล่นเขื่อนเปิดหูเปิดตาพักผ่อนหย่อนใจ ฮอดเวลากลับแล้ววันนี้พ่อก็สิไปเข้าเวรต่อ
ครับ
ลาท่านผู้ชมไปตัวเฮาบัดนี้กีวี
ได้ครับ
กีวีก็บ่ทันได้อยากเมื่อบันไดม่วน เอาขาย่อนลงไปเล่นในน้ำ น้ำบ่เลิกดอกจ้าน้ำตื้นๆหม้องนี้หิมๆนี่ แค่เขาเจ้าเอาไว้ให้คนให้อาหารปลา ฝากท่านผู้ชมทุกทุกท่านเป็นกำลังใจช่องของเฮาด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจ้าที่เข้ามาติดตามบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย เลิฟๆสวัสดีค่ะ กีวีว่าท่านอยากเมื่อเดินทางต่อบัดนี้ ฮอดเวลาอันสมควรแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวยามหน้าฝนเฮามาเบิ่งอีกมันสิขึ้นฮอดไสตอนนี้มัน ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบแปด ป่ะ